สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกวันนี้เราจะทำเรื่องของทางเลือกอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องพลังงานทางเลือกเราพูดถึงศาสนาทางเลือกเราพูดถึงการเมืองทางเลือกวันนี้จะเป็นเรื่องโรงเรียนทางเลือกครับโรงเรียนทางเลือกนี่เลือกยังไงใครเป็นคนเลือกและทำไมต้องมีโรงเรียนทางเลือก เด็กๆเยาวชนคนไทยทุกวันนี้ไปโรงเรียนตามปกตินี่น่าเบื่อแล้วใช่ไหมครับจึงต้องหาทางไปโรงเรียนทางเลือกครับ
ได้ยินกันว่าตั้งแต่ก่อนเข้าอนุบาลเดี๋ยวนี้ต้องมีเตรียมอนุบาล
ใช่ครับ
แล้วเข้าอนุบาลเนี่ยก็คืออยากจะให้อ่านออกเขียนได้เลยนะคะเพราะว่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ทันตอนเข้าไปเรียนป
โอ้ย
หนึ่ง
คุณวิทยารัตน์ไม่ทราบไม่ใช่แค่ว่าอายุสองสามขวบเริ่มเรียน ตั้งท้องนี่ก็ไปสมัครแล้ว
<laughs> ต้องฝากเอาไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไปเลยเนี่ยตั้งคุณแม่ท้องเนี่ยไปโรงเรียนอนุบาลแล้วก็บอกว่าลูกคนเนี้ยที่แกคลอดเนี่ยขอสมัครไว้ก่อนเลยก็มี
แล้วพอคลอดออกมาปั๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็อยากให้อ่านออกเขียนได้แล้วใช่ไหมคะซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยผู้ปกครองก็เลยบางส่วนนะคะก็เลยมองว่าการเรียนแบบนี้มันเครียดเกินไป
ใช่ครับ ครับ
มันเหมาะกับเด็กจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเด็กอนุบาลอย่างเงี้ยไปให้เขาหัดเขียนหัดสะกดคำสมองเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้กล้ามเนื้อเขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะคะหรือว่าจะเรียนโตต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเน้นแบบท่องจำ
ครับ
อย่างที่เราเรียนเรียนกันมา
อืมครับ
ก็เลยมีผู้ปกครองเยอะแล้วค่ะปัจจุบันนี้นะคะที่มองว่าการเรียนแบบนี้ไม่ไม่ดีอ่ะไม่สนุกทำให้เด็กไม่มีความสุขแล้วก็เบื่อที่จะไปโรงเรียนด้วย
อืม ใช่ครับฉะนั้นก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าโรงเรียนทางเลือกแล้วคุณวินารัตน์ไปดูไปพูดไปคุยมาแล้วเนี่ย มันเป็นทางเลือกจริงหรือเปล่า
ก็เป็นทางเลือกจริงนะคะเพราะว่าในแง่ของวิธีการเรียนการสอนเนี่ยจะแตกต่างอย่างแน่นอนจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะอาจจะเป็นเนื้อหาเดียวกันแต่ว่าวิธีนำเสนอให้เด็กๆสนใจหรือว่าอยากจะเรียนรู้มากขึ้นเนี่ยคนละเรื่องจะไม่ใช่มีอาจารย์มาหน้าห้องแล้วก็ก็จดไปสิครูพูดอะไรก็เธอก็จดไปค่ะ
ครับ แล้วแล้วแพงไหมครับ
แพงไหมก็ต้องถือว่าแพงพอสมควรเพราะว่าโรงเรียนเหล่านี้เนี่ยจะใส่ใจสัดส่วนคุณครูต่อนักเรียนเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดจะไม่มีนะคะประเภทคุณครูหนึ่งคนนักเรียนหกสิบคนล้นห้อง
อืม อืม ครับ
ดูแลกันไม่ถึงครูหน้าห้อง ว่าอะไรก็ว่าไปหลังห้องก็ทำอะไรอย่างอื่นไปไม่นะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนทางเลือกเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ปีละประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท
ครับ
ก็ถือว่าพอสมควรทีเดียวแหละนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับราคาปกติทั่วไปแต่ว่าผลที่ได้รับคุณพ่อคุณแม่ที่เขาสามารถส่งลูกไปเรียนโรงเรียนเหล่านี้ได้เขาก็บอกว่าคุ้มค่ะ
ครับฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับโรงเรียนทางเลือกถ้าหากไม่เคยได้ยินว่าโรงเรียนทางเลือกคืออะไรวันนี้จะได้ทราบ
โรงเรียนทางเลือกอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เน้นให้เด็กรักที่จะเรียนรู้ แล้วก็รู้จักคิดและที่สำคัญเลย รู้จักที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นด้วยก็คือที่นี่ค่ะ โรงเรียนเพลินพัฒนา เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาเรียนเขาสอนอะไรกันที่นี่ค่ะ บรรยากาศการเรียนการสอนของโรงเรียนเพลินพัฒนาออกแบบมาเพื่อบูรณาการและเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน โรงเรียนมีคติว่าเล่นจริง ลงมือจริง จับต้องได้จริง ดังนั้นเมื่อมาที่นี่จะเห็นเด็กนักเรียนเรียนแบบเพลิดเพลินและเติบโตอย่างมีความสุข อาจารย์ศิลวัฒน์สุศิลวร รองผู้อำนวยการโรงเรียนเพลินพัฒนาหรือครูปาด ได้บอกกับดิฉันว่าโรงเรียนเพลินพัฒนาพยายามจะเป็นโรงเรียนทางเลือกที่หาทางออกจากโรงเรียนกระแสหลัก
นี่แล้วโรงเรียนทางเลือกเนี่ยถ้าพูดให้สั้นมากๆก็คือว่า มันเป็นโรงเรียนซึ่งพยายามพยายามจะหาทางออกจากจากจากทางตันของกระแสหลัก โรงเรียนกระแสหลักเนี่ยมันมันเป็นมรดกของวัฒนธรรมตะวันตก มันอยู่ประมาณสักสามเรื่องใหญ่ๆในในความเข้าใจของผมเนี่ย เรื่องแรกก็คือการสร้างหลักวิชาความคิดแบบแยกส่วน แยกสิ่งที่ถูกสังเกตออกจากผู้สังเกต แล้วก็แยกความรู้ออกเป็นสาขาอะไรนี่นะฮะดังนั้นเราจะเห็นว่าเรามีวิชาซึ่งแยกออกเยอะแยะไปหมดเลย แล้วพักหลังนี่ถามว่าทางตันอยู่ตรงไหน เรื่องแรกคือมันเริ่มต่อเข้าไม่ติดแล้ว ผมยกตัวอย่างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่าวิทยาศาสตร์จะสัมพันธ์กับสังคมยังไงนะเอาแค่ในวิทยาศาสตร์เองเนี่ยฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ย เริ่มแยกกันไม่ติดแล้วให้ ให้ครูเคมีไปสอนชีวะเนี่ยเขาจะต้องประท้วง
ก็มันคนละวิชาไม่ใช่เหรอคะ
เดิมทั้งหมดมันคือวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ มันต้องการจะตอบคำถามว่าธรรมชาตินี่คืออะไร แล้วเราจะมนุษย์จะสัมพันธ์กับธรรมชาติอย่างดีที่สุดอย่างไร ความเชี่ยวชาญเฉพาะพวกนี้มันกลับมาต่อกันไม่ได้ นอกจากมันแยกตัวไอ้ความคิดวิชาจากกันแล้วเนี่ยมันยังแยกกระบวนการเรียนรู้ด้วย อย่างยกตัวอย่างแบบการเรียนภาษาเงี้ยคาบนี้เรียนแกรมมาคาบนี้เรียนฟัง คาบนี้เรียนเขียน ภาษาในชีวิตเราอ่ะมันกลมกลืนกันอยู่ ทีนี้เราไปแยกเป็นส่วนๆเพื่อจะทำความเข้าใจมัน มันก็เกิดเป็นความรู้อันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่พอมันเริ่มแตกลึกลงไปแล้วคราวนี้มันกลับไม่ได้เนี่ยมันมันกลายเป็นพูดในมุมหนึ่งมันเป็น toxic ขึ้นมา ถ้าถามว่าโรงเรียนทางเลือกพยายามจะทำอะไร หนึ่งก็คือเรื่องการแยกส่วนเนี่ยจะต้องบูรณาการ นะครับบูรณาการสาระวิชาซึ่งเคยแตกแยกออกมาเนี่ยให้เชื่อมโยงเข้าหากันคือเรารู้ว่าชาติต้องการคนจำนวนมากเนี่ยแต่ไม่ได้แปลว่าต้องใช้ระบบเดียวปูพรมอัดลงไปนะครับมันต้องมีความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ท้องถิ่นแต่ละโรงเรียนเราต้องเปิดโอกาสให้ความแตกต่างพวกนั้นงอกงาม
โรงเรียนเพลินพัฒนาจัดการเรียนการสอนด้วยยุทธศาสตร์เก้าพอดี เก้าพอดีเป็นทางสายกลางในการพัฒนาเยาวชนอย่างพอเหมาะพอดีในแต่ละช่วงวัย เพื่อให้ได้ทักษะสำคัญ สาม ประการ คือ ทักษะชีวิต Life Skills ทักษะการเรียนรู้ Learning Skills และทักษะการทำงาน Working Skills แล้วนำความรู้ต่างๆ มาเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น การสอนภาษาไทยของเด็กๆชั้นป สาม ครูสอนเรื่องคำกริยา แล้วให้เด็กๆแต่งประโยคด้วยคำกริยา พร้อมแสดงท่าทางให้เห็นอย่างชัดเจน ดูแล้วทุกคนมีความสุขกับการเรียนค่ะ
ด่านเตะ เตะ เตะ สุดท้ายเลยคือด่านกลิ้ง ต้องกระโดด กระโดด และกระโดด
นี่คือวิชาภาษาไทย
ใช่ค่ะ แต่บวกวิชาพละซึ่งเป็นวิชาหนึ่งที่เด็กเขาชื่นชอบ และรู้สึกสนุกกับมันทุกครั้งที่ได้เรียน เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาโคกันมาบูรณาการร่วมกัน
รู้สึกว่าจะเน้นกิจกรรมให้เด็กๆมาทำกันกลางแจ้งแบบนี้จะส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วการใช้กิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้เป็นสิ่งที่เด็กเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง และเกิดจากประสบการณ์ตรง เพราะฉะนั้นมันจะเรียนรู้ได้ดีกว่าและจดจำได้ง่ายกว่าการที่เรียนรู้อยู่ภายในห้องเรียนอย่างเดียว เสร็จแล้วช่วงต้นก็จะมีครูพละมาช่วยลงในช่วงแรกนะคะ เสร็จแล้วต่อจากนั้นครูภาษาไทยก็จะเข้าไปช่วยเพิ่มเติมในเรื่องของ เนื้อหาที่เขาต้องเรียนรู้
วันนี้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
เรียนรู้คำกริยาฮะ
ไหนวันนี้มีคำใหม่ๆอะไรบ้างครับ
เช่นกระโดด วิ่งกลิ้งแล้วก็ปีน
แล้วออกมาเรียนนอกห้องแบบนี้สนุกกว่าเรียนในห้องไหมครับ
ครับ
สนุกครับ
สนุกกว่ายังไงครับ
เพราะว่ามีพื้นที่ในพื้นที่ในห้องมันจะแคบกว่าข้างนอกครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนชั้นเรียนนี้เป็นของเด็กประถมห้ากำลังเรียนวิเคราะห์ปัญหาด้วยแผนผังแบบก้างปลาดูทุกคนสนอกสนใจเป็นอย่างยิ่งแถมแย่งกันตอบอีกต่างหากค่ะ ห้องนี้โตขึ้นมาหน่อยชั้นม สาม เรียนวิชาภาษาไทยเรื่องนิทานเวตาลคุณครูจัดให้ห้องเรียนเป็นเวทีอภิปรายแปลกใหม่จากที่เคยเห็นทั่วไปค่ะ
ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปยังตัดสินใจไม่ค่อยได้
ที่ไม่ต้องสังเวยลูกที่ตนเองเลี้ยงมาทั้งชีวิตค่ะ ซึ่งกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ก็
อย่างเขาเรียนนิทานเวตาลเนี่ย นอกจากที่เขาจะต้องรู้ว่านิทานเวตาลแต่ละเรื่อง มันมีอะไรบ้าง มันมีรายละเอียดยังไงเรื่องราวมันเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยเขาจะต้อง เอ่อเชื่อมโยงด้วยว่า แต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ มันสามารถเอามา เชื่อมโยงกับ การใช้ชีวิตยังไงเอามาสร้างวิธีคิดให้กับตัวเองยังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันก็มันเด็กๆเขาก็จะมีการอภิปรายกันทำทำกิจกรรมเพื่อให้เกิดกระบวนการคิด นะครับแล้วในขณะที่อภิปรายเขาก็จะต้องเรียนเรียนรู้ว่าเฮ้ยเขาจะต้องมีท่าทียังไง ท่าทียังไงในการพูดทักษะการพูดของเขาจะต้องเกิดขึ้นประเด็นที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเขาเป็นประเด็นเรื่อง ใครมีพระคุณมากที่สุดระหว่างผู้ให้กำเนิดระหว่างผู้ที่เลี้ยงดูอะไรอย่างนี้ซึ่งมีอยู่คนหนึ่งที่จำเป็นจะต้องพูดคำที่ต้องล่อแหลม ล่อแหลมเขาก็สามารถที่จะเลือกคำพูดออกมาได้ทำให้ทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปได้นี่คือทักษะที่จะเกิดขึ้นกับเขา